อภิวาทพุทธสถานจากอภิธานบารมี ประวัติศาสตร์อันเรืองศรีเป็นนิรันดร์เนิ่นนานมา ย้อนรอยน้อมสืบสานอิงตำนานพึงปรารถนา ผู้ชมสมอุราต้องในจิตสัมฤทธิ์เถิด
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับย้อนรอยโคราชเป็นประจำครับทุกวันศุกร์ จากตอนที่แล้วผมได้พาท่านผู้ชมมาชมว่าเมืองโคราชนั้นมีการออกแบบผังเมืองมีประตูเมือง มีกำแพงเมืองนะครับแล้วก็ยังมีคูเมืองรอบๆแต่สิ่งก่อสร้าง ตามมาที่การก่อสร้างเมืองนั้นที่มีความสำคัญไม่น้อยกว่าการสร้างบ้านเมืองนั้นก็คือการสร้างวัดครับ และวัดที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั้น มีวัดอะไรบ้าง วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมครับ ครับวัดที่มีความสำคัญ มากที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา ในบริเวณตัวเมืองบริเวณกำแพงเมืองไม่เกินวัดกลาง หรือวัดพระนารายณ์มหาราช วัดพระนารายณ์มหาราชเป็นพระอารามหลวงครับ เหตุที่เป็นวัดกลางก็เพราะว่าวัดนี้อยู่กลางเมืองเก่าเลยนะครับเอาคูเมืองล้อมรอบนะครับและก็วัดที่อยู่ตรงกลางเมืองเนี่ยนะครับก็คือวัดนี้ครับ จึงเรียกว่าวัดกลางนะครับวัดพระนารายณ์มหาราชนั้นมีความสำคัญมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองนครราชสีมา สร้างขึ้นมาสักปีพศสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก็ประมาณสามร้อยกว่าปีมาแล้ว วัดนี้มีความสำคัญอยู่ที่พระอุโบสถกลางน้ำนะครับใบเสมาคู่ แล้วก็ยังมีพระวิหารที่อยู่ด้านหลังผมนี่ครับเป็นพระวิหารที่ไว้ประชุมคณะสงฆ์ไว้ทำกิจกรรมของสงฆ์นะครับเป็นวัดปฏิบัตินะครับเป็นที่สำนักปฏิบัติธรรมนะครับเป็นโรงเรียนนะครับสำหรับพระพุทธศาสนาเพราะนั้นจะมีพระสงฆ์สามเณรมาเรียนที่วัดนี้เยอะมากนะครับซึ่งปัจจุบันพระธรรมวรนายกนะครับซึ่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดเป็นเจ้าอาวาสวัดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งผมจะพาท่านผู้ชมไปดูพระอุโบสถกลางน้ำนะครับซึ่งมีความเก่าแก่นะครับแต่ตอนนี้ได้บูรณะใหม่แล้วนะครับซึ่งเป็นพระอุโบสถที่เอ่อเราคิดว่าถ้าอยู่ถึงวันนี้ก็สามร้อยกว่าปีนะครับที่อยู่บริเวณนี้แต่พระประธานข้างในนั้นคือหลวงพ่อใหญ่ซึ่งมีความสำคัญมากเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับตามผมไปชมพระอุโบสถกลางน้ำกันครับ ท่านผู้ชมครับขณะนี้ผมยืนอยู่ที่พระอุโบสถกลางน้ำวัดพระนารายณ์มหาราช ในพระอุโบสถหลังนี้มีความสำคัญครับ เพราะมีพระประธาน คือหลวงพ่อใหญ่นะครับที่เราสักการะกันหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าพระทศพลญาณประธานบารมี ซึ่งเป็นพระเก่าแก่ประจำเมืองนครราชสีมา มีอายุเกือบสามร้อยกว่าปีตั้งแต่สมัยสร้างเมือง สมัยสร้างวัดพระนารายณ์แห่งนี้ นะครับก็มีพระประธานองค์นี้ขึ้นมาลักษณะของพระประธานองค์นี้มีลักษณะคล้ายพระพุทธชินราช นะครับมีความกว้างหน้าตักสี่เมตรมีความสูงห้าเมตรสามสิบเซนติเมตรนะครับเป็นพระที่เก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองในจังหวัดนครราชสีมา น่าจะเรียกว่าเป็นพระประธานองค์แรกของจังหวัดนครราชสีมา ในตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเลยก็ว่าได้ครับ ท่านผู้ชมครับ ไม่ไกลจากวัดพระนารายณ์นะครับอยู่บริเวณด้านข้างๆวัดพระนารายณ์เนี่ย ยังมีเทวสถานอีกแห่งหนึ่งซึ่งมีความเก่าแก่เคียงคู่กับวัดพระนารายณ์มหาราชก็คือศาลพระนารายณ์มหาราชซึ่งข้างในนั้นมีพระนารายณ์สี่กรสูงสักสิบเจ็ดนิ้วก็เป็นศาลที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมาก็ให้ความสักการะบูชามีคนมากราบไหว้สักการะขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่นี่กันจำนวนมากเหมือนกันถ้าท่านมาวัดพระนารายณ์ก็อย่าลืมแวะไปชมครับและไปกราบสักการะอย่างศาลพระนารายณ์ด้วย ท่านผู้ชมครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ศาลพระนารายณ์ บริเวณ ใกล้ๆวัดพระนารายณ์นะครับ ที่มีความสำคัญก็คือมีองค์พระนารายณ์สี่กร ซึ่งเป็นองค์ตั้งแต่สมัยพระนารายณ์มหาราชในการสร้างบ้านเมืองแห่งนี้ ก็มีศาลแห่งนี้ขึ้นมาเพื่อสักการะตั้งแต่ในยุคนั้น นะครับแล้วเทวรูปที่อยู่ทางด้านขวามือผมนั้นก็เป็นเทวรูปศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่โบราณ ช่วงเทศกาลปีใหม่ ถ้าพี่น้องชาวโคราชไม่รู้จะไปขอพรจากที่ไหน มาที่นี่สิครับ ศาลพระนารายณ์ ใกล้ๆตลาดหลักเมืองนะครับ อยู่ด้านหลังตลาดหลักเมือง ท่านเดินเข้ามานิดเดียว ท่านก็จะพบศาลแห่งนี้ ขอพรจากพระนารายณ์ขอพรจากองค์เทพ พระพิฆเนศและสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งที่นี้ อาจจะทำให้ปีหน้าเป็นปีแห่งปีที่เรา จะมีความสุขและก็ฝ่าฟันวิกฤตไปได้ เรามากราบขอพรกันเลยครับ ครับรายการย้อนรอยวันนี้ผมพามาเที่ยวที่วัดพระนารายณ์มหาราช วัดที่มีความเก่าแก่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา ตอนต่อไป จะไปชมอีกวัดหนึ่งครับ ที่อยู่ในบริเวณคูเมือง และก็มีความเก่าแก่มากพอๆกับวัดพระนารายณ์แห่งนี้เหมือนกัน ติดตามสัปดาห์หน้าครับ